สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งที่ช่อง HI-SO High Social Study สำหรับ อี พี นี้เราจะมาติวภูมิศาสตร์ม.ปลาย เรื่องอนุสัญญาสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ อนุสัญญานั้นหมายถึงความตกลงระหว่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ทำเป็นหนังสือสัญญาระหว่างประเทศหลายประเทศ หรือระหว่างองค์การระหว่างประเทศค่ะ ที่มาประชุมกันเพื่อที่จะวางบทบัญญัติเป็นกฎเกณฑ์ของกฎหมายขึ้นนั่นเองค่ะ กฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศที่ควรรู้นะคะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ หรือที่เรียกกันว่าไซเตสนะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คืออนุสัญญาวอชิงตันนั่นเองค่ะ ว่าด้วยการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะ เกี่ยวกับสัตว์ป่าพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าถูกคุกคามทำให้ปริมาณร่อยหรอจนอาจจะเป็นเหตุให้เกิดการสูญพันธุ์ได้ค่ะ วิธีการอนุรักษ์กระทำได้โดยการสร้างเครือข่ายทั่วโลกในการควบคุมแล้วก็การค้าระหว่างประเทศนะคะ ต่อกันที่อนุสัญญาแรมซานะคะ หรือว่าอนุสัญญาที่ว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ เป็นข้อตกลงระหว่างรัฐกำหนดกรอบความร่วมมือเพื่อการอนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัยที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะวัตถุประสงค์เริ่มต้นจริงๆนะคะ เน้นที่การอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของนกน้ำค่ะ ต่อมาก็ได้ขยายวงกว้างขึ้น โดยเน้นการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำในทุกๆด้าน สอง กุมภาพันธ์ คือวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะ สาม นะคะ อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ หรือว่า ซี บี ดี กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ สาม ประการดังนี้ค่ะหนึ่ง เพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพทั้งพืชและสัตว์นะคะ สอง เพื่อใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน และข้อสามค่ะ เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ที่ได้จากการใช้ทรัพยากรพันธุกรรมอย่างเท่าเทียมแล้วก็ยุติธรรมค่ะ กฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคืออนุสัญญาเวียนนาค่ะ อันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะเป็นอนุสัญญาที่ว่าด้วยการป้องกันชั้นโอโซนในบรรยากาศมิให้ถูกทำลายค่ะ แล้วก็รวมถึงการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากรูโหว่ของชั้นโอโซน นักเรียนจะเห็นนะคะ ปัจจุบันนี้รูโหว่ของชั้นโอโซนนั้นดีขึ้นมากเลยค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าโลกของเรานี่มีรูรั่วในชั้นโอโซนเป็นครั้งแรก จนกระทั่งปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ในการประชุมที่มอนทรีออลก็ค่อยๆให้ลดเลิกนะคะ การใช้สาร ซี เอฟ ซี หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอน โดยคาดว่ารูรั่วเนี้ยนะคะ จะค่อยๆเล็กลงจนกลับคืนมาสู่ขนาดในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้ภายในปี สองพันเจ็ดสิบ ค่ะ ช่วยๆกันนะคะ กฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือพิธีสารเกียวโตค่ะ อันนี้ทำขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ โดยทำอย่างสอดคล้องกับข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการส่งเสริมการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนค่ะ การฟื้นฟูป่านะ การปลูกป่า การลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ก๊าซเรือนกระจกนี้นะคะ มีแหล่งที่มามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นจากการเผาไหม้ของถ่านหินนะคะ จากพลังงาน จากฟอสซิลนะคะ จากการเผาไหม้ขยะ แล้วก็โรงงานต่างๆค่ะ เราสามารถที่จะช่วยกันนะคะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้โดยการใช้พลังงานสะอาด ถ้ามีก๊าซเรือนกระจกโลกเราก็จะร้อนขึ้นนะคะ ไม่สามารถที่จะสะท้อนรังสีอันตรายกลับไปทำให้เป็นโรคมะเร็งเยอะขึ้นค่ะ โดยเฉพาะมะเร็งผิวหนังนะ กฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศที่น่าสนใจอีกฉบับหนึ่งนะคะ ก็คืออนุสัญญาบาเซิลค่ะ ว่าด้วยการควบคุมการเคลื่อนย้ายข้ามแดนของของเสียที่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็การกำจัดของเสียที่เป็นอันตราย โดยเฉพาะจากประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ ไปยังประเทศที่ด้อยพัฒนา เพื่อที่จะควบคุมการนำเข้าส่งออกของของเสียต่างๆ ที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัย จุดมุ่งหมายก็คือลดปริมาณสารพิษนะคะ ที่เกิดจากของเสียหรือว่าขยะนั่นเอง จากภาพนะคะ จะเห็นว่าขยะประเภทพวกคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยถูกข้ามมานะคะ จากประเทศกำลังพัฒนาไปสู่ประเทศด้อยพัฒนาในรูปแบบต่างๆนี่เยอะมากเลยค่ะ ในช่วงท้ายคลิปนะคะ เหมือนดังเช่นเคย เรามาดูตัวอย่างข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับน้องๆที่เตรียมตัว ข้อหนึ่งค่ะ อนุสัญญาข้อใดช่วยไม่ให้เกิดเหตุการณ์นำขยะปนเปื้อนสารเคมีจำนวนมากจากต่างประเทศเข้ามา เพิ่งจะคุยกันเมื่อสักครู่นะคะ หนึ่ง อนุสัญญาบาเซิล สอง อนุสัญญาไซเตส สาม อนุสัญญาแรมซา สี่ อนุสัญญาเวียนนา หรือว่าข้อห้า อนุสัญญากรุงโตเกียว ง่ายมากเลยค่ะ คำตอบก็คืออนุสัญญาบาเซิลนะคะ ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ค่ะ มาถึงข้อที่สองกันนะคะ การรณรงค์ในข้อใดสนับสนุนการปฏิบัติตามอนุสัญญาเวียนนาโดยตรงของประเทศไทยค่ะ ช้อยที่หนึ่ง ไม่จำหน่ายสัตว์ป่าหรือพืชป่า สอง อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ สาม ปรับลดการใช้สารฮาลอนในกิจกรรมต่างๆ สี่ ไม่นำเข้ากากของเสียอันตรายจากต่างประเทศ หรือว่า ห้า ค่ะ แบ่งปันผลประโยชน์ในการใช้ทรัพยากรพันธุกรรม อนุสัญญาเวียนนานะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือปรับลดการใช้สารฮาลอนในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายชั้นโอโซนในบรรยากาศของเรานั่นเองค่ะ ยาวมากันที่ข้อสามเลยนะคะ อนุสัญญาใดช่วยแก้ไขปัญหามลพิษจากพลังงานถ่านหินในชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศอีกแล้ว หนึ่งค่ะ อนุสัญญาโตรอนโต สองค่ะ อนุสัญญาบาเซิล สามนะ อนุสัญญารอสเตอร์ดัมค่ะ หรือว่าข้อสี่ อนุสัญญาเวียนนา หรือว่าจะเป็นข้อห้า อนุสัญญาไซเตส ชั้นบรรยากาศเนาะ คำตอบก็คือข้อสี่ค่ะ อนุสัญญาเวียนนาเหมือนกันเลยนะคะ เขาแค่พลิกแพลงโจทย์ไปนิดหน่อยนะคะ อนุสัญญาเวียนนานั้นปกป้องชั้นโอโซนของโลกเราค่ะ บุคคลใดดำเนินการตามอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ บุคคลใดดำเนินการตามอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ตัวเลือกนะคะ แดงป้องกันการขยายตัวของพื้นที่การเกษตรในป่าพรุ สองค่ะ ดำจัดทำรายงานการส่งออกสัตว์และพืชป่าของจังหวัด สามค่ะ เขียวตั้งสวนพฤกษศาสตร์เพื่อป้องกันการสูญเสียของระบบนิเวศ หรือว่าข้อสี่ ขาวลดการใช้สาร ซี เอฟ ซี ที่เป็นสาเหตุสำคัญของการทำลายชั้นโอโซน หรือข้อสุดท้าย ห้า ค่ะ ฟ้ากำจัดกากของเสียด้วยการนำไปใช้เป็นวัตถุดิบของอุตสาหกรรมประเภทอื่น ความหลากหลายทางชีวภาพก็ไม่น่าจะยากนะคะ คำตอบก็คือข้อสามค่ะ เขียวตั้งสวนพฤกษศาสตร์เพื่อป้องกันการสูญเสียของระบบนิเวศนั่นเอง ข้อห้าค่ะ ถ้าหากระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำของประเทศใดๆสูญเสียไป ควรใช้กฎหมายใดจึงจะฟื้นฟูระบบนิเวศให้สมดุล ตัวเลือกกันค่ะ หนึ่ง อนุสัญญาบาเซิล สอง อนุสัญญาไซเตส สาม อนุสัญญาแรมซา สี่ อนุสัญญาพิธีสารโตเกียว ห้า อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ คำตอบก็ไม่น่าจะยากนะคะ เกี่ยวกับพื้นที่ชุ่มน้ำหรือว่าที่อยู่ของนกน้ำก็คืออนุสัญญาแรมซาค่ะ ข้อนี้ออกบ่อยพอๆกับอนุสัญญาไซเตสนะคะ ที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์พืชป่า แล้วก็สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการติวสังคมศึกษาสั้นๆ ง่ายๆ สไตล์ HI-SO High Social Study เรื่องอนุสัญญาสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ